สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูสอนในวิชาสุขศึกษานะคะลูก ในวิชาสุขศึกษาวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของโรคติดต่อนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูกันความหมายของโรคติดต่อ โรคติดต่อหมายถึงอะไร ใครตอบได้ไหมคะ โรคติดต่อหมายถึงโรคที่เกิดจากเชื้อโรค ซึ่งเมื่อเกิดกับสัตว์หรือบุคคลใดก็ตาม แล้วมันสามารถถ่ายทอดไปสู่ผู้อื่นได้นะคะลูก เนี่ยถือว่าเป็นโรคติดต่อนะคะโรคติดต่อตัวอย่างของโรคติดต่อเช่นโรคไข้หวัดนก โรคไข้เลือดออก โรคไข้หวัดใหญ่ แล้วตอนนี้โรคที่กำลังระบาดหนักเลยโรคอะไรคะ ใครตอบได้ โรคโควิด -19 นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นที่กำลังระบาดมากทำให้เราต้องปิดโรงเรียนกันเลยใช่ไหมคะ นักเรียนต้องหยุดอยู่บ้าน ต้องมาเจอครูในคลิปเอาเนาะ ทีนี้เมื่อเรารู้ความหมายเรามาดูผลกระทบก่อนนะคะ ผลกระทบของโรคติดต่อนะคะ ผลกระทบจากการระบาดของโรคติดต่อเนี่ย ผลกระทบแรกเลยที่จะเกิดกับเราเนี่ย ถ้าร่างกายและจิตใจอ่อนแอ เราก็จะเจ็บป่วยจากการเป็นโรค ซึ่งไม่สามารถทำกิจกรรมอะไรต่างๆในชีวิตประจำวันได้ เกิดความเครียด เกิดความวิตกกังวลนะคะ แล้วก็ทำให้เสียค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล เสียเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่นถ้ามีโรคติดต่อเกิดขึ้นเนี่ย ก็จะไม่สามารถมาโรงเรียนได้ อย่างเนี้ย อย่างตอนนี้ที่เราต้องหยุดเรียนเห็นไหมคะ เสียเวลาในการเรียนรู้ของเรานะคะ แล้วนอกจากผลกระทบนั้นแล้วจะมีผลกระทบต่อไป เป็นภาระให้กับครอบครัว ครอบครัวต้องเสียเวลามาดูแลเราเมื่อเราเจ็บป่วยจริงไหมคะ เมื่อครอบครัวมาเสียเวลามาดูแลเราในตอนเราเจ็บป่วยแล้ว ก็ยังต้องเสียอะไรอีกคะลูก เสียเงินเสียทอง ใช่ ต้องเสียเงินเสียทองมาดูแล แล้วก็เสียค่ารักษาพยาบาลให้กับเรา ส่วนประเทศชาติมีผลกระทบอะไร ประเทศชาติจะสิ้นเปลืองงบประมาณ นะคะ ในการดูแลรักษาผู้ป่วย แล้วก็ในการควบคุมโรคระบาดที่มันเกิดขึ้น นะคะ และนอกจากนี้แล้วเนี่ย ประเทศชาติเนี่ยก็ยังขาดกำลัง ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยเนี่ยป่วยจนเจ็บป่วยจนเสียชีวิตเนี่ย จะทำให้ประเทศชาติของเราเนี่ยขาดประชากรในการพัฒนาประเทศ เศรษฐกิจของประเทศก็ไม่เจริญเติบโต เห็นไหมคะ เนี่ยเป็นผลกระทบของการระบาดของโรคติดต่อทั้งนั้นเลยนะคะ ทีนี้เมื่อเรารู้ถึงความหมาย แล้วก็รู้ถึงผลกระทบแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูต่อในโรคติดต่อโรคแรก โรคติดต่อโรคแรกเลย ที่เราจะรู้จักมันก็คือโรคที่กำลังระบาดในตอนนี้เลย ใครทายได้เอ่ย โรคอะไรคะ เฉลยเลยดีกว่า โรคไวรัสโคโรนาหรือโรคโควิด -19 นั่นเอง เราไปดูกันนะคะว่าโรคโควิด -19 มันคือโรคอะไร ต่อไปติดตามตามคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ
โควิด -19 เกิดจากเชื้อไวรัสชนิดเดียวกับไข้หวัดแต่ทำไมถึงได้รุนแรงมากขนาดนี้ มันสามารถทำลายเนื้อเยื่อปอดให้เสียหายได้ถาวรเลยจริงหรือไม่ ในคลิปนี้จะเปิดเผยทุกอย่างให้คุณรู้นะครับ โรคโควิด -19 หรือโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง มีการระบาดอย่างมากที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีนในช่วงปี 2019 ในตอนนั้นเรารู้จักกันในชื่อของไวรัสอู่ฮั่นก่อนที่จะมีการระบุในภายหลังว่าเป็นเชื้อไวรัสตระกูลโคโรนาแต่ว่าไวรัสตัวนี้เป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่ยังไม่เคยมีการค้นพบมาก่อน ต่อมาทางองค์การอนามัยโลกจึงได้มีการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการให้กับโรคนี้ว่าโควิด -19 นั่นเองนะครับ ความจริงก็คือโคโรนาไวรัสนี้มีมานานแล้วและก็มีอยู่ด้วยกันหลายสายพันธุ์ ซึ่งเป็นเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ โดยชื่อโคโรนานี้มาจากลักษณะของเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่มีรูปร่างคล้ายมงกุฎ โดยคำว่าโคโรนานี้เป็นภาษาละตินซึ่งแปลว่ามงกุฎนั่นเองนะครับผมและลักษณะของไวรัสโคโรนานี้จะมีเปลือกหุ้มด้านนอก ซึ่งประกอบด้วยโปรตีนและก็ปกคลุมไปด้วยกลุ่มคาร์โบไฮเดรตและก็ยังมีปุ่มไขมันยื่นออกมาจากอนุภาคของไวรัสนั่นเองครับ หรือพูดง่ายๆก็คือเชื้อไวรัสโคโรนานี้จะมีหนามอยู่รอบตัว ดังนั้นจึงสามารถเกาะอยู่ตามอวัยวะของคนเราได้นั่นเอง ความจริงอีกอย่างก็คือโคโรนาไวรัสนั้นเป็นเชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคได้ทั้งในคนและก็ในสัตว์อื่นด้วย ยิ่งถ้าหากเป็นสถานที่ซึ่งมีการรวมตัวของสัตว์ที่มีความหนาแน่นขอยกตัวอย่างเช่น ตลาดค้าเนื้อสัตว์ต่างๆ เป็นต้น และต้นตอของการระบาดก็อาจจะมาจากสัตว์ปีกก็ได้ อย่างเช่น นกหรือค้างคาวหรือไก่เป็นต้นนะครับ หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่น วัว ม้า แมว หนู หรือแม้กระทั่งอูฐ ไม่เว้นแม้กระทั่งสัตว์เลื้อยคลาน อย่างเช่นงูนั่นเองนะครับ เรื่องจริงก็คือเราได้เจอกับโคโรนาไวรัสนั้นมาตลอดนะครับ เพราะว่าโคโรนาไวรัสนั้นมีหลายสายพันธุ์ แต่ว่าโดยปกติแล้วก็จะไม่ได้ก่อโรคที่รุนแรงอะไรมากนักเพียงแต่ทำให้เป็นไข้หวัดธรรมดานั่นเอง แต่ก็ยังมีโคโรนาอยู่บางสายพันธุ์ที่สามารถก่อให้เกิดโรคที่รุนแรง ถึงขั้นทำให้ปอดอักเสบได้เช่นกัน อย่างเช่นโรคซาร์ส ซึ่งมาจากค้างคาว มายังตัวชะมด และก็ติดเชื้อมายังคน และก็ยังมีโรคเมอร์ส ที่มาจากค้างคาว ติดมายังอูฐแล้วก็ติดเชื้อมายังคนเช่นกันนะครับ และล่าสุดนี้โรคโควิด -19 ซึ่งเป็นโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่เพิ่งมีการค้นพบ ซึ่งก็คือสายพันธุ์ที่ 7 นั่นเองนะครับ สำหรับต้นตอของโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ 2019 นี้มีข้อมูลยืนยันแล้วว่ามาจากค้างคาวที่พบในประเทศจีน โดยเกิดจากการผสมระหว่างโคโรนาไวรัสในค้างคาวกับโคโรนาไวรัสในงูเห่า แล้วก็กลายพันธุ์มาเป็นโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ 2019 และก็แพร่เชื้อมายังคนในที่สุดนะครับและการที่โคโรนาไวรัสนี้ติดมายังคนก็ต้องมากับละอองการไอหรือจามหรือสารคัดหลั่งจำพวกน้ำมูกน้ำลายหรืออุจจาระเพราะโคโรนาไวรัสนี้ไม่สามารถอยู่เดียวๆได้นั่นเองนะครับและคนที่ได้รับเชื้อก็จะมาจากการสูดดมละอองเหล่านี้ที่อยู่ภายในอากาศซึ่งเชื้อนี้ก็จะเข้าสู่ทางเดินหายใจนั่นเองครับผมความจริงเกี่ยวกับการติดเชื้ออีกอย่างหนึ่งก็คือโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ 2019 หรือโควิด -19 นี้สามารถแพร่เชื้อได้จากการสัมผัสได้ด้วยเช่นการจับสิ่งของที่ใช้ร่วมกันแล้วนำมาสัมผัสโดนเยื่อบุต่างๆภายในร่างกายอย่างเช่นการขยี้ตาหรือการหยิบสิ่งของเข้าปากก็สามารถติดเชื้อโควิด -19 ได้เช่นกันนะครับและเมื่อเชื้อไวรัสผ่านทางเยื่อบุต่างๆจนทำให้มีการติดเชื้อที่ระบบทางเดินหายใจส่วนบน เช่น เซลล์เยื่อบุหลอดลม ถุงลม และก็ปอด และเมื่อเชื้อไวรัสโควิด -19 เข้าสู่ร่างกายของคนเราแล้ว เชื้อไวรัสก็จะค่อยๆ มีการเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ ด้วยการแบ่งตัวของเซลล์ และก็มีการเจริญเติบโตในเซลล์มนุษย์ จนก่อให้เกิดโรคขึ้นมาได้ ซึ่งถ้าหากผู้ที่ได้รับเชื้อไวรัสมีภูมิคุ้มกันที่ไม่แข็งแรงเพียงพอ หรือร่างกายมีการสร้างภูมิคุ้มกันได้ช้า และไม่สามารถกำจัดเชื้อไวรัสได้จำนวนเชื้อไวรัสก็จะยิ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ และจะมีการกระจายไปยังเซลล์ข้างเคียง และก็มีการทำลายเซลล์ภายในปอดและหลอดลม โดยเมื่อเนื้อเยื่อปอดที่ติดเชื้อและตายลงไปแล้วร่างกายก็จะมีการสร้างพังผืดขึ้นมาซ่อมแซมปอดที่ถูกไวรัสทำลายไป ยิ่งถ้าหากปอดได้รับความเสียหายมากเท่าไหร่ ร่างกายก็จะสร้างพังผืดขึ้นมามากเท่านั้น ซึ่งนี่เป็นกลไกการทำงานของร่างกายคนเรานะครับ ซึ่งผลที่ตามมาก็คือ ถ้ามีพังผืดจำนวนมากจนทนไม่ไหว สุดท้ายแล้วก็จะทำให้ระบบทางเดินหายใจล้มเหลว และเป็นเหตุให้ผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 เสียชีวิตได้ในที่สุดนั่นเองนะครับ ความจริงนั้นถ้าหากคุณมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว และไม่มีปัญหาที่ปอด โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะสามารถทนต่อการก่อโรคของเชื้อไวรัสโควิด -19 นี้ได้ ภูมิคุ้มกันของร่างกายจะพยายามต่อสู้กับเชื้อไวรัสได้ทันท่วงทีนะครับ ก่อนที่ปอดจะมีความเสียหายอย่างหนัก ดังนั้นคนที่มีภูมิคุ้มกันที่ไม่แข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ คนที่มีโรคประจำตัว ผู้ที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกัน บุคคลเหล่านี้ร่างกายจะไม่สามารถสร้างเม็ดเลือดขาวขึ้นมาได้ทันท่วงที หรือสำหรับบางคนที่มีโรคปอดเรื้อรังอยู่แล้ว ก็มีโอกาสที่จะทำให้ปอดติดเชื้ออย่างรุนแรงได้นั่นเองนะครับ ต่อไปผมขอให้คุณมาดูข้อเท็จจริงที่ว่าโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ 2019 นี้สามารถมีอายุได้นานแค่ไหน มีข้อมูลถูกเปิดเผยออกมาแล้วนะครับ ว่าเชื้อโคโรนาไวรัสนี้ ถ้าหากเชื้อไวรัสอยู่ภายในละอองฝอยน้ำมูก เสมหะน้ำลายและน้ำตา จะอยู่รอดภายในอากาศได้เพียง 5 นาทีเท่านั้น ถ้าเชื้อไวรัสมีชีวิตอยู่ในน้ำจะอยู่ได้นาน 4 วัน แต่ถ้าเชื้ออยู่บนวัสดุต่างๆ เช่น พื้นโต๊ะ ลูกบิดประตู เชื้อไวรัสจะอยู่ได้นาน 7-8 ชั่วโมง แต่ถ้าหากอยู่ตามผ้าหรือกระดาษทิชชู่ จะอยู่ได้นาน 8-12 ชั่วโมง ถ้าเชื้อไวรัสมีชีวิตอยู่บนผิววัสดุผิวเรียบ จะอยู่ได้นาน 24-48 ชั่วโมงนะครับ และถ้าอยู่ภายในอุณหภูมิต่ำกว่า 4 องศาเซลเซียส เช่นภายในตู้เย็น เชื้อไวรัสนี้อาจอยู่ได้นานถึง 1 เดือนกันเลยทีเดียว แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 หรือไวรัสโควิด -19 นี้ สามารถตายได้ง่ายๆ ถ้าหากเจออุณหภูมิที่ 70 องศาเซลเซียส และแค่นี้ยังไม่พอนะครับ ไวรัสตัวนี้สามารถตายได้ถ้าหากเจอแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น 70% หรือถ้าไม่มีแอลกอฮอล์เพียงแค่คุณทำความสะอาดด้วยสบู่เพียง 15-30 วินาที แค่นี้เชื้อไวรัสก็ตายแล้วนะครับ นอกจากนี้แล้วพวกผงซักฟอกหรือสารฟอกขาว ก็สามารถกำจัดเชื้อไวรัสนี้ได้เช่นกัน เพราะว่าไวรัสชนิดนี้มีไขมันหุ้มอยู่ด้านนอก ดังนั้นเมื่อเจอสารจำพวกสบู่หรือผงซักฟอก จะเป็นการทำลายไขมันที่หุ้มอยู่ จึงทำให้ไวรัสโควิด -19 นี้ตายได้ง่าย ๆ นั่นเองนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณต้องรู้ก็คือวิธีการป้องกันตัวเองจากไวรัสโควิด -19 นะครับ คุณสามารถทำตามได้เลยครับ คือคุณควรหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ที่มีการระบาดของโรค คุณควรสวมหน้ากากอนามัย เพราะว่าจะช่วยลดความเสี่ยงจากการสูดดมละอองฝอยขนาดใหญ่ได้ ต่อไปคุณควรอยู่ห่างจากผู้ป่วย หรือผู้ที่มีอาการไอจามอย่างน้อย 2 เมตร คุณควรล้างมือบ่อยๆ โดยเฉพาะหลังเข้าห้องน้ำและหลังจับหรือใช้ของสาธารณะ และก่อนรับประทานอาหารด้วยนะครับ คุณควรพยายามอย่าเอามือไปจับใบหน้าและดวงตา และคุณควรกินอาหารที่เพิ่งปรุงสุกใหม่ๆ และควรใช้ช้อนกลางด้วยนะครับผมหวังว่าคุณคงจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมขอให้คุณกดติดตามช่องนี้และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไป ขอขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะ
เมื่อนักเรียนรู้เกี่ยวกับโรคไวรัสโคโรนาหรือโรคโควิด -19 แล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณครูสอนอยากให้หนูไปทำก็คืออะไรคะ อะไรสำคัญมากเลย อย่างวิธีป้องกันที่เขาแนะนำเรามาเลยคะ เราต้องทำไมคะ ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆนะคะลูก ล้างมือบ่อยๆ ล้างมือบ่อยๆ การล้างมือนักเรียนจะล้างมือด้วยน้ำเปล่า น้ำสบู่หรือใช้แอลกอฮอล์ก็ได้นะคะลูก ถ้าเกิดว่านักเรียนใช้น้ำเปล่าหรือน้ำสบู่หรือแอลกอฮอล์ทุกอย่างที่ใช้เนี่ย อย่างน้อยการล้างเนี่ยควรใช้เวลา 15 วินาทีถึง 30 วินาทีนะคะลูกในการล้างมือ และเมื่อนักเรียนล้างมือแล้วเนี่ยถ้าจะใช้แอลกอฮอล์ให้เลือกแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น 70% นะคะ แอลกอฮอล์สังเกตยังไงว่ามีความเข้มข้น 70% ถ้าเรียนบีบกดแอลกอฮอล์ไปแล้วเนี่ยแอลกอฮอล์ตัวเนี้ยมันเย็น มันไม่เหนียว แสดงว่าแอลกอฮอล์ตัวนี้มีน้ำน้อยมากนะคะลูกผสมน้ำน้อยเนาะนักเรียนเลือกใช้นะคะ ส่วนการปิดหน้ากากเหมือนกันหน้ากากอนามัย ทุกครั้งที่จะออกจากบ้าน ให้ใช้วิธีการปิดหน้ากากอนามัยสวมหน้ากากอนามัยแบบนี้ สวมแบบนี้นะคะ สวมให้ติดแบบนี้เลย ไม่ใช้แบบนี้นะ ไม่เอาแบบนี้ แบบนี้ไม่เอานะคะลูก แบบนี้ก็ไม่ได้ แบบแค่นี้ได้ไหมคะ ก็ไม่ได้นะคะลูก สิ่งที่ดีที่สุดให้ปิดให้มิดชิดเลยนะคะ แบบนี้เลยนะแต่เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเปิดก่อน เมื่อเรียนรู้ไปแล้วเนาะ สิ่งหนึ่งอีกอย่างที่ครูสอนจะบอกคือ เริ่มทำชิ้นงานกันนะคะลูก งานที่ครูสอนจะฝากให้หนูทำคือให้หนูสรุปความรู้เกี่ยวกับโรคโควิด -19 เป็นแผนภาพความคิดนะคะลูก แล้วนำมาส่งคุณครู ตามนี้เลย ตามนี้นะคะ เมื่อหนูเห็นผลงานแล้วนะคะลูก เห็นงานแล้วทีนี้เมื่อทำผลงานส่งครูตามนี้ตามที่บอกกันไว้แล้ว ก็นำมาส่งคุณครูนะคะ ส่งคุณครูในไลน์ส่วนตัวก็ได้ ในเฟซในช่องเรียนทำไลน์ของเราก็ได้ ส่งมาได้เลยนะคะลูก แล้วไว้พบกันใหม่ในโรคติดต่อโรคต่อไปนะคะลูก บายบาย สวัสดีค่ะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ออกจากบ้านอย่าลืมสวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆนะคะลูก